มึงว่า ป่าที่เนี่ย มันจะมีสิ่งเราตามหาจริงเหรอวะ
ไม่รู้อะ แต่ถ้ามึงอยากหา กูช่วยมึงได้
ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นน่ะเดี๋ยวกูรับผิดชอบเอง
เฮ้ย เสียงอะไรวะ ถ้าเราไม่รับสายเฮียเขาอะ เราซวยหมดแน่เว้ย
แล้วมึงจะเอาไง
เอาเลยไหมอะ
คือมันเป็นยาวๆมาก่อน
แม่งดูสนุกดีอะ
ไอ้รอนทำยายายกูได้ปะ
กูว่าแม่งก็อร่อยดีว่ะ
โอ้โห ลื่นว่ะ